สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับเบลล่า เบญจวรรณทิพย์มนเทียน นิติกรปฏิบัติการใน Benla chanel by เทศบาลตำบลแม่ขรีค่ะสำหรับในครั้งนี้ท่านน้องหมาทั้งหลายต้องตั้งใจฟังให้ดีนะคะ น้องหมาน้อยแรกๆช่างน่ารักน่ากอด แต่เวลาผ่านไปน้องหมาก็ไม่น่ารักเหมือนแต่ก่อนทำให้หลายคนปล่อยปละละเลยไม่สนใจน้องหมาทำให้น้องหมาเป็นน้องหมาที่มีปัญหา ดื้อไม่เชื่อฟังทำให้หลายคนแก้ปัญหาโดยการนำน้องหมาไปทิ้ง เพราะฉะนั้นหยุดทิ้งน้องหมากันเถอะค่ะ ถ้าหากน้องหมาของท่านไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ผู้อื่น ท่านซึ่งเป็นเจ้าของน้องหมาอาจมีโทษทั้งทางอาญาและทางแพ่งดังนี้ค่ะ หนึ่ง หากท่านซึ่งเป็นเจ้าของน้องหมา ปล่อยให้น้องหมาของท่านไปกัดคนหรือสัตว์เลี้ยงของผู้อื่น หรือทำให้เสียหายแก่ร่างกายหรือทรัพย์สิน ท่านซึ่งเป็นเจ้าของน้องหมาต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ สอง หากท่านซึ่งเป็นเจ้าของน้องหมา ปล่อยให้น้องหมาของท่านวิ่งตัดหน้ารถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ในระยะกระชั้นชิด จนเป็นเหตุให้รถของผู้อื่นได้รับความเสียหาย ท่านต้องร่วมรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นเนื่องจากความเสียหายนั้นเกิดขึ้นจากความประมาทเลินเล่อของท่านที่ไม่ดูแลน้องหมาให้ดีค่ะ สาม ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเทศบาลโดยตรงคือเทศบัญญัติเทศบาลตำบลแม่ขรีเรื่องควบคุมสัตว์ซึ่งเป็นเหตุรำคาญและอาจเป็นอันตรายแก่ประชาชน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เจ้าของน้องหมาจะต้องดูแลควบคุมน้องหมาไม่ให้ก่ออันตรายหรือรำคาญแก่ผู้อื่น เช่นปล่อยให้น้องหมาเห่าเสียงดังติดต่อกันเป็นเวลานาน เป็นต้นค่ะโดยในเทศบัญญัติเทศบาลตำบลแม่ขรีได้กำหนดให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจในการจับสัตว์ซึ่งไม่ปรากฏตัวเจ้าของหรือถูกปล่อยปละละเลยมากักไว้ณสถานที่กักซึ่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นได้จัดไว้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมแสดงความเป็นเจ้าของน้องหมาด้วยการสวมสิ่งนี้ให้แก่น้องหมานะคะ ค่ะเบลล่าอยากจะฝากถึงท่านผู้ชมที่เลี้ยงน้องหมาหรือกำลังคิดที่จะเลี้ยงน้องหมาอยู่นะคะ คิดให้รอบคอบก่อนที่จะเลี้ยงเขานะคะ เลี้ยงเมื่อพร้อม ให้ความรัก ดูแลเอาใจใส่เขา และเขาจะอยู่เป็นเพื่อนเราไปตลอดค่ะ เบลล่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ใครหลายๆคน สุดท้ายนี้ขอฝากกดไลค์ Benla chanel by เทศบาลตำบลแม่ขรีเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ความรู้คู่กฎหมายเข้าใจง่ายๆได้ที่นี่ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บาย <laughs> โอเค